ในเปลือกมังคุดนี่มีสารอะไรบ้าง และมันรักษาแผลหนองได้ยังไง ซึ่งก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของงานวิจัย เราก็เลยได้เอาเจ้าเปลือกมังคุดเนี่ยค่ะมาทำการสกัด แล้วเราได้สารมาหลายตัวด้วยกันนะคะในบรรดาสารทั้งหมดนี้มีสารอยู่ตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่า GM วัน เราพบว่ามันสามารถที่จะต้านเชื้อแบคทีเรียได้จริงๆนะคะไปยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียทำการศึกษาด้านอื่นต่อไปด้วยนะคะเพราะว่าในเมื่อมันมีประโยชน์ได้มาจากเปลือกมังคุดเนี่ยนะเราก็เลยไปศึกษาต่อทางด้านที่เกี่ยวกับการต้านการอักเสบนะคะการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เกี่ยวกับการต้านมะเร็งในขณะเดียวกันนอกจากจะทำในเปลือกมังคุดแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราทานในส่วนที่เป็นเนื้อนี่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเอาส่วนที่เป็นเนื้อมังคุดมาดูด้วยว่าในเนื้อเนี่ยจะมีสารที่สามารถออกฤทธิ์ดังกล่าวได้หรือเปล่าเราก็พบว่าในเนื้อก็จะมี GM วัน เช่นเดียวกันนะคะหลังจากนั้นเราก็ส่งสาร GM วัน เนี่ยค่ะไปให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษาเกี่ยวกับการต้านแบคทีเรียการต้านการอักเสบอนุมูลอิสระนะคะและก็ต้านมะเร็งเมื่อได้ทำงานวิจัย ต่อไปเรื่อยๆนะคะทางทีมวิจัยก็พบหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเห็นว่าเป็นด้านที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของผู้ใช้เนี่ยนะคะ ดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเอามาจากการที่คิดเอาเอง <laughs> นะคะแต่มีข้อมูลรองรับหมดเลยเริ่มได้สาร GM วัน มาได้ยังไงมีที่มายังไงได้แล้วรู้ได้ยังไงว่าดี แล้วดีด้านไหนบ้างแล้วก็ไปเพิ่มฤทธิ์มันอีกโดยการที่ไปพบงานวิจัยที่สามารถไปผสมผสานกับสารจากผลไม้อื่นๆได้อีกนะคะนำไปใช้นะคะแล้วก็จะช่วยให้สุขภาพนี่ค่ะดีขึ้น นะคะ
ในกลุ่มคนที่มีปัญหาติดเชื้อ เอช ไอ วี เพิ่ม สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือในกลุ่มคนที่มีคุณภาพชีวิตปกติไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี คนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยเฉพาะถ้ามีการหนักมากๆ ซี ดี แปด จะต่ำจะต่ำมากๆ อย่างเช่นในกรณีรายนี้นะคุณนุชผู้บริโภครายหนึ่งของเราที่อยู่ที่เยอรมันนะครับ เขามี ซี ดี แปด อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง เซลล์ ในการใช้อยู่ สาม เดือน เขาเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่อีกคนหนึ่งคือคุณดิน นี่คืออาสาสมัครของเราซึ่งเคยมาให้คำสัมภาษณ์ที่นี่แล้ว ซี ดี แปด เพิ่มขึ้นจาก สามร้อยเจ็ดสิบ เป็น แปดร้อยสี่สิบเก้า เซลล์เลย เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันเพิ่มอย่างนี้เราก็รู้อยู่ว่า ซี ดี แปด เซลล์เซลล์ทีพิก้าเนี่ยมันจัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี นะที่อยู่ในเซลล์ที่ติดเชื้อมันจึงได้ไม่แปลกใจเลยครับว่า เอช ไอ วี มันถึงได้สลายไปอย่างรวดเร็วด้วยประสิทธิภาพของ ซี ดี แปด ที่เพิ่มขึ้นมากนั่นเองนะครับ คนที่ติดเชื้อหนักๆ ซี ดี โฟร์ จะถูกทำลายไปมากๆจนกระทั่งต่ำกว่า สองร้อย เซลล์ต่อคิวบิกมิลลิเมตรเนี่ยนะคือกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่ติดเชื้อฉวยโอกาสได้ เรามีอาสาสมัครมา ยี่สิบ ราย แล้วเราก็พบว่าให้เขาใช้คนละเก้าแคปซูลในหนึ่งเดือน คนเหล่านี้ ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเกินกว่า สองร้อย ทุกคนนะครับ โดยสรุปแล้วคือสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย จึงอย่าได้แปลกใจครับ ประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันบำบัดของเราจึงสามารถจัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่ง